อัปเดตข้อมูลข่าวสารการรับสิทธิ์นะคะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้สิทธิพิเศษเพิ่ม ในส่วนของเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ผู้ที่ถือบัตรคนจนเนี่ยค่ะจะได้รับสิทธิเพิ่ม ในส่วนของการเพิ่มครั้งนี้นะคะ เฉพาะกลุ่มซึ่งคนที่ถือบัตรคนจนจะได้รับสิทธิ์ในกลุ่มนี้ด้วย ใครที่มีความประสงค์แล้วก็อยากรับเงื่อนไขพิเศษฟังทางนี้ค่ะ วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้นะคะ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ ในส่วนของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะ สิทธิพิเศษเพิ่มในส่วนของเริ่มโครงการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะ นั่นก็คือทางสำนักงานธนานุเคราะห์ หรือว่าโรงรับจำนำของทางรัฐบาลค่ะก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะ ถึงสิทธิพิเศษเพิ่มเติมสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ทางโรงรับจำนำนะคะ จะทำการปรับลดดอกเบี้ยสำหรับผู้จำนำใหม่ ฟรีดอกเบี้ยหนึ่งเดือน แล้วก็สำหรับผู้ส่งดอกเบี้ยนะคะ ผ่อนต้นเพิ่มต้นนะคะ เริ่ม หนึ่ง สิงหาคมถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายละเอียดสิทธิพิเศษโรงรับจำนำของทางรัฐบาลมีดังนี้ก็คือ หนึ่ง ลดดอกเบี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่มาใช้บริการที่โรงรับจำนำ สอง ก็คือผู้มาใช้บริการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วงเงินไม่เกิน ห้าพัน บาทนะคะ หนึ่ง คนต่อหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งรอบตั๋วจำนำเท่านั้นค่ะ ในส่วนของฟรีดอกเบี้ยนะคะคุณผู้ชม สำหรับผู้ที่มาส่งดอกเบี้ยผ่อนเงินต้นหรือว่าเพิ่มเงินต้นนะคะ ผู้มาใช้บริการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วงเงินไม่เกิน ห้าพัน บาท หนึ่ง คนต่อหนึ่งสิทธิ์เท่านั้น ทั้งนี้นะคะ สถานธนานุเคราะห์โรงรับจำนำของทางรัฐบาลทั้ง สี่สิบ แห่งทั่วประเทศ เปิดให้พี่น้องประชาชนนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีไม่มีการพักเที่ยงนะ แล้วก็ปิดวันเสาร์และอาทิตย์แล้วก็นักขัตฤกษ์ เพราะฉะนั้นเรื่องราวข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนหลายคนเดือดร้อน หลายคนได้รับผลกระทบ คนที่ไม่ได้รับผลกระทบแล้วก็ไม่ได้อยู่ในส่วนของโรงรับจำนำก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าคนที่อยู่ในกลุ่มนี้ แล้วก็เป็นผู้ได้รับผลกระทบตรงนี้ถือว่าทางรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือในกลุ่มนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากท่านได้รับทราบข้อมูลข่าวสารแล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวข้อมูลข่าวสารดีๆค่ะ วันนี้ก็เลยนำข้อมูลมาฝาก หากชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ